สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูไข่ตุ๋นเห็ดหอมครับ เนื้อไข่ตุ๋นนุ่มๆเนียนๆเด้งๆนะครับ ทำไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันครับ วัตถุดิบของเราในวันนี้ก็ไม่เยอะเลยนะครับ วันนี้ผมจะใช้ไข่ไก่อยู่ที่สามฟองครับ ตามด้วยเห็ดหอมผมก็จะใช้เห็ดหอมที่เป็นเห็ดหอมแห้งนะครับ เราก็นำมาแช่น้ำเมื่อแช่น้ำจนมันฟูขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็นำเห็ดหอมมาหั่นเป็นชิ้นแบบในถ้วยเลยครับ แล้วก็ตามด้วยหอมซอยครับ เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก็เตรียมไข่ไก่นะครับ ใส่ไว้ในถ้วยนะครับ ถ้วยในวันนี้ผมก็จะใช้เป็นถ้วยตวงนะครับ ระดับปริมาณไข่ผมก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำให้เท่ากับปริมาณไข่นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะครับ อัตราส่วนก็หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เวลาเรานำไปตุ๋นนะครับ มันจะได้ความเนียนแล้วก็เด้งนะครับ
ถ้าใครไม่มีถ้วยตวงหรือแก้วตวงนะครับ เพื่อนๆก็สามารถหาภาชนะ ที่กะได้ง่ายๆได้นะครับ
ตีไข่ให้ละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มปรุงรสชาติกันครับ อย่างแรกที่เราใส่ลงไปก็จะเป็นพริกไทยครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาครับ เพิ่มความหอมสักเล็กน้อยครับ จากนั้นเราก็ตีให้คลุกเคล้าเข้ากันครับ ตามด้วยเห็ดหอมครับ ใส่เห็ดหอมลงไปเรียบร้อยแล้วก็ใส่เป็น ต้นหอมนะครับที่เราหั่นซอยไว้ครับ นี่ครับ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แล้วก็ใส่น้ำตามลงไปได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งหม้อนึ่งกันเลยครับ นำใส่หม้อนึ่งได้เลยครับ นี่ครับ ผมก็ตั้งน้ำร้อนทิ้งไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆ ก็นำ ชั้นหม้อนึ่งใส่ลงไปได้เลยครับ แล้วก็ปิดฝา เราจะ ตุ๋นด้วยระดับไฟ อ่อนค่อนไปกลางนะครับ หรือเป็นระดับไฟกลางก็ได้นะครับเพื่อนๆ เรามาเปิดเช็คดูนะครับ ก็ลองใช้ไม้หรือว่าใช้ช้อนนะครับ จิ้มดูนะครับว่าข้าง ข้างในตรงกลางมันสุกหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่สุกก็นึ่งต่อได้ครับ มาเช็คในรอบระยะ เวลา ห้า นาทีแล้วก็มาเช็คทีก็ได้ครับ รอบสองเรานะครับ เรามาเช็คดูครับ ไข่ตุ๋นของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ นำลงมาได้เลยนะครับ นี่ครับ มาดูความเด้งกันนะครับ ไข่ตุ๋นเด้งดีมากๆนะครับเพื่อนๆ ผมก็ใช้ช้อนตักดูด้านในแล้วนะครับ ก็เนื้อเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ เหมือน เหมือนหน้าของไข่ตุ๋นตอนนี้เลยนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มจัดหน้าไข่ตุ๋นของเรากันครับ ผมก็จัดหน้าไข่ตุ๋นให้สวยงามครับ แล้วก็โรยด้วยพริกไทยครับ นี่นะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูไข่ตุ๋นเห็ดหอมของเราในวันนี้นะครับทำไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ บอกเลยว่าไข่ตุ๋นเนื้อเนียนนุ่มเด้งแล้วก็หอมเห็ดหอมมากๆนะครับเพื่อนๆ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ